ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ได้ยินเสียงดีบ่ครับ มื้อนี้บ่าวโรจน์สิพาพี่ๆ น้องๆ ไปชมบรรยากาศโรงทานนะครับ ทำบุญเลี้ยงพระเณรในวัดจังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าบ่าวโรจน์บ่ได้ไปเองนะครับ สิให้บ่าวตักนะครับ ไปเป็นตัวแทน แล้วก็เก็บบรรยากาศในพื้นที่มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บ่าวตักสิพาไปเบิ่งหยัง เดี๋ยวเราก็นำไปเบิ่งนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้บ่าวโรจน์ แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอรับชมคลิปจากบ่าวโรจน์และบ่าวตักนะครับเด้อ ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ ไป
นี่นะครับ นี่ อันนั้นโรงทานมี โรงทานอะไรไม่รู้ครับ มีพาไปชมนะครับ เชิญครับ เชิญส่งได้เลยครับ ผมสิถอยให้ครับ มีผู้มาส่งอีกนะครับ ดูครับ ดูการส่งก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ ดูใกล้ๆ สวัสดีนะครับ ผมตักธรรมชาติกลับมาอีกแล้วครับ เพราะว่าผมอีพาท่านผู้ชมไปดูโรงทานนะครับผม แต่ตอนนี้ผมฮอดเมืองเลยวัดแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ ไปดูกันเลย อันนี้โรงทาน อันนี้ข้าวโพดนะครับ ข้างในสีขาวเป็นแนวกินอะไรไม่รู้นะครับผม พาท่านไปดูครับ ระวัง ระวังนะครับ อันนี้กระติกน้ำสีแดงนะครับผม อันนี้กล่องอะไรนี่ครับ นี่ครับ
ผัดไทย
อันนี้แม่ผมนะครับ แม่ผม ดูครับ แม่ผม อันนี้แนวคีบกับถ้วยกับหม้อนะครับ อันนี้ทอดไก่จากบ้านแสนสุขนะครับผม อันนี้กล่องข้าวกล่องอะไรไม่รู้เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ โอ้ บังหมดเลย เอาไหม เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะครับ นี่โรงทานเส้นหมี่นะครับ ไม่รู้ว่าเส้นอะไรไม่รู้ครับ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ มาจากช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับผม อันยายครับ อันนี้โรงทานหยังนะครับ
จ้า โรงทานอยากเอาเลย เอาเลย โรงทานจ้า มาจากบ้านไร่ควย มาจากบ้านไร่ควย หรือวัดป่าบ้านไร่
อ๋อ วัดป่าบ้านไร่ควยนะครับ วัดป่าบ้านไร่ควย ผมสิไปอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูไกลๆ ก็ได้แล้วครับ โรงทานบ้านไร่ควยนะครับผม อย่าบัง อย่าบังนะครับ อย่าบัง เดี๋ยวมันเสียครับ พาไปชมเลยครับ อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไปดูได้เลยครับ อันนี้แนวผสม แนวอะไรไม่รู้ครับ แนวใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้บักพริกครับ กับน้ำปลา กับน้ำส้ม กับซอสนะครับ นี่ครับ เขากำลังส่งอยู่นะครับ ดูครับ ดู อร่อยอร่อยนะครับ อร่อยอร่อยครับ
ช่องใดเนาะ ช่องใดเนาะ
อันช่องบ่าวโรจน์ธรรมชาติครับผม นี่นะครับ นี่ อันนั้นโรงทานมี โรงทานอะไรไม่รู้ครับ มีพาไปชมนะครับ เชิญครับ เชิญส่งได้เลยครับ ผมสิถอยให้ครับ มีผู้มาส่งอีกนะครับ ดูครับ ดูการส่งก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ ดูไกลๆ ก็ได้ครับ นี่ครับ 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 โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผม นะ อันนี้กำลังก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ดูการส่งของเขาครับ นี่ เพื่อนๆ ฝูงๆ ติดตามได้นะครับ ผมนะครับผม ดูนะครับ ผมสิหลีกทางให้ก่อนนะครับ อันนี้โรงทาน อันนี้โรงทานหยังครับผม โรงทานหยังครับ
โรงทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
โอ้ ครับ
นี่คือเครื่องปรุง
ครับ
โรงทานเชียงคาน แต่สาขาหนองบึง
ครับ ครับผม ดูนะครับ อันถ้วยก๋วยเตี๋ยวหลายอยู่นะครับ อันนี้เพิ่นกำลังตักนะครับ นี่นะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอ้ย แม่ผู้ใดตอบมาเนาะ อย่าฟ้าวตอบมาเลยครับ ผมกำลังทำงานอยู่ นี่เด้อครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ตักเอาเข้าอันนี้ไป
โอ้ย อย่าทำงานอยู่ครับ อีบอกว่าขวัญเฮ็ดหยังก็ โอ้ย นี่นะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อันนี้กำลังหยิบใส่อยู่นะครับ หยิบใส่ถ้วยพลาสติกนะครับ ถ้วยโฟมนะครับ ถ้วยโฟม เดี๋ยวผมพาไปดูอีกโรงทานอันหนึ่งนะครับผม อันนี้โรงทานอะไรกันเนาะ
อ้าว ใครเนี่ย
ผมเองครับ
อันนี้
มาจากช่องบ่าวโรจน์นะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ทุกๆคนอยู่ใน YouTube นะครับ นี่ไงครับ โรงทานลูกชิ้นนะครับ ดูให้เต็มตานะครับ ผมไม่เห็นนะครับ ผมเห็นแต่หน่อยเดียวนะครับ นี่เพิ่นกำลังจกใส่โฟมอยู่นะครับ
เอาประกอบไปพร้อมก็ได้
อันนี้กำลังเอาใส่โฟมนะครับผม นี่นะครับ โฟมอันสีขาวนะครับผม อันยายครับ มาจากที่ไหนครับ โอ้ ผาขาว โรงทานผาขาว ครับผม อย่าลืมติดตามคลิปผมอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ ผมมาจากช่องบ่าวโรจน์นะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ จบแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ
ว่าหันเขาแม่น่ะมาเอาไปให้พระ ว่ามาโรงทานนั้นเอามาเพื่อนสภา